สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณพี่ทุกท่านสวัสดีคุณพี่ FC ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า วันนี้เป็นยังไงบ้างขายดีไหมอ่ะ
พอขายได้ครับขายได้เรื่อยๆครับ
ขายได้เรื่อยๆเลขอะไรคะงวดนี้
ก็ส่วนมากจะเกี่ยวกับ อะไร12วันแม่อะไร
12วันแม่ เลขสอง เลขสองกับเลขเจ็ดน่าจะเป็นตัวเดียวกันไหม
เออ อืมสงสัย
แม่อายุเท่าไหร่เอ่ยเนี่ย แม่ของแผ่นดินเนี่ย
แม่ของแผ่นดินท่านว่า72นะ
72
อืม
72เพราะฉะนั้น72กับ12เนาะเป็นตัวเลขที่เกรง
อืม เออ
แล้วก็หมดไปแล้วด้วยที่แผงเนี้ยหมดไหม
หมดหมดแล้วครับ
หมดไปแล้วค่ะท่านผู้ชมตัวเลขที่เป็นตัวเลขเกรงตัวเลขที่คาดว่าจะมาน่าจะเป็น27อ๋อที่คุณพี่เมื่อกี้เขาซื้อ27
เออ
28 72 72นะคะ แล้วก็เป็นเลข12นะคะท่านผู้ชมคะ
1221วันแม่
1221ตัวเลขอื่นเป็นตัวเลขที่ขายได้รองลงมาคือเลขอะไรคะ
เออมันไปที่ปานถา
มันไปจิปาถะวันนี้ไปถึงไหนมาแล้วเนี่ย
ชอบ ชอบใครชอบมันไปถึงเขาทอง
ชอบ ไปถึงเขาทองขายดีไหมเขาทอง
ก็ได้เรื่อยๆครับ
ขับรถ ไกลไหมเนี่ยเขาทองอะค่ะ
ก็ประมาณ8 กิโลขอรับ
8 กิโลขอรับ มีคนเยอะไหมคะ
เออเป็นตลาดนัดคนพอมีครับผม
คนพอมีตลาดเช้าเหรอคะ
ครับผมตลาดเช้า
อ๋อตลาดเช้าเขามีวันอาทิตย์เหรอคะ
มีทุกวันนะเขาทอง
ตลาดเช้ามีทุกวันเลยเหรออ๋อเพิ่งทราบขอบคุณมากนะคะบางทีอาจจะโชคดีได้เดินทางไปตรงโน้นบ้าง
เช้าเย็นมีทุกวัน ทานไปแพ้ไปเถอะ
ค่ะ
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยแพงไหมคะราคาแพงไหม
ของบ้านนอกไม่แพงอะพ
โอ้ของบ้านนอกไม่แพงอย่างแอดมินมีเงินสัก100จะซื้ออะไรได้บ้าง
อไปได้ เออเหอซื้อได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่างมีมะละกอไหมบักหุงนะคะบักหุงค่ะ FC บักหุง
จ้าจ้ามะละกออะไรส้มตำอะไรก็ได้
ค่ะส้มตำ
ไม่แพง
ประเภทไหนเนาะแถวนี้เขามีส้มตำประเภทไหนกัน ส้มตำน่าจะอร่อย ไทยปู ไทยปูแอดมิน ทานส้มตำไทยปูเนาะแต่ว่าปลาร้าเนี่ยไม่ค่อย
เออ
ถนัดนะคะ ปลาร้าทานได้ค่ะแต่ว่าไม่ถนัดนะ FC เพราะว่าต้องสุกก่อนเนาะเนื่องจากว่ามีพยาธิใบไม้นะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้พามาที่สำนักสงฆ์เทพนิมิตสว่างธรรมตามมาหาคุณพี่ซึ่งคุณพี่เป็นคุณพี่ FC ค่ะรูปหล่อนะคะ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ที่อินโดนีเซียดูด้วยค่ะชมมาว่ารูปหล่อมากเลยคุณพี่
ครับ
FC คนนี้แต่งตัวแหม อินเทรนด์ค่ะท่านผู้ชมคะก็เป็นนโยบายการขายของเป็นแนวค่ะ
กุศโลบาย
กุศโลบายท่านจะนำไปใช้เป็นประโยชน์บ้างก็ได้นะคะเนื่องจากว่าตั้งแต่แต่งตัวมาแบบนี้ขายดีไหม
ครับขายดีครับ
ขายดีกว่าเดิมเหรอเมื่อก่อนแต่งอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็แบบนี้นะครับผมปกติก็เป็นแบบนี้
ปกติก็เป็นแบบนี้
ทุกคนเขาจะรู้แถวนี้เขารู้
ทุกคนก็จะรู้
เขาเคยชิน
ซึ่งเป็นแผงที่ชื่อว่าคุณพี่
ลุงกบ
ลุงกบแผงลุงกบเป็น
พาโชค
พาโชคลุงกบพาโชคแหม่ต้องเปลี่ยนเป็นลุงกบพารวยแล้วมี
เออนั่นแหละพาโชคพารวยเหมือนกันอันเดียวกัน
FC หลายคนน่ะถูกเลขลุงกบพาโชคอ่ะหลายคนนะถูกแผงเนี้ยนะคะท่านผู้ชมคะใครที่มาใกล้สถานที่แห่งนี้ถ้าเจอลุงกบ เชิญอุดหนุนลอตเตอรี่ของลุงกบได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสนับสนุนรายได้ของรัฐบาลท่านผู้ชม อยากจะเข้ามาที่สำนักสงฆ์เทพนิมิตสว่างธรรมก็เชิญมาได้นะคะส่วนใหญ่มาที่นี่วันไหน
ส่วนมาวันเสาร์วันอาทิตย์คนจะเยอะ
วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะมี FC บอกว่าแอดมินพูดจาเหนื่อยมาก แล้วก็อากาศมันร้อนค่ะท่านผู้ชมคะต้องขออภัยเพราะว่า
ครับ
แอดมินก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหนื่อยพอสมควรค่ะเดินทางไปทั่วแล้วนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้มาที่สำนักสงฆ์เทพนิมิตสว่างธรรมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะเป็นสำนักสงฆ์ซึ่งมีคนเข้ามากราบไหว้ขอพรกุมารไข่แล้วก็ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะท่านผู้ชมคะแหมคุณพี่ขอฉายชัดๆหน่อยโอ้โหยกมือสู้ค่ะสู้สู้สู้นั่นแน่เก่งมากขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เจอครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณมากนะครับ
ดูก่อนนะคะ มาคนขายมา
ถ้าคนซื้อรู้เขาจะทำไง ครับ
เล่นอะไรนะพี่ เลขอะไรคะ อ๋อ เลขสวยนะคะ จุดธูปได้เหรอคะ
เปล่าแล้ว
เป็นเลขในใจเหรอคะ <laughs> ขอให้รวยค่ะขอให้รวย5 ใบร้อยได้ไหมคะ <laughs> 5 ใบร้อยค่ะ <laughs> พวกเหมาหมดแผง5 ใบร้อย
5 ใบร้อย
เล่น
เชิญครับ
937มีไหมอะ
937แล้วคุณหนูได้ดูก่อนนะ37
มีแต่37ตัวนี้537
137 137
9ก็6คือตัวเดียวกันเป็น637ได้ มันหมุนลงหมุนขึ้น
อ่า 37นี่นะ
มีตั้ง673
973เนี่ย937 973เนี่ย มาแล้วโชคดีไป
28
นี่เนาะ
จุดทูบได้เหรอคะ28มันเป็นเลขในใจ
นี่ 27นี่เนาะ
เอาให้28นี่ก็ใบก็ได้
2 2 8อีกสักใบหนึ่ง
2728ขอให้รวยค่ะ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ดูเลขหน่อย85369นะคะท่านผู้ชมคะ853และ69นะคะขอบคุณนะคะน้องจ๋า ยินดีค่ะ